รอแป๊บนึงนะครับ กำลังมันกับระบบนะครับเทคโนโลยี พี่แปะมากดคำว่าติ๊กโอเคตรงนี้หน่อยเดี๋ยวนะเครื่องนี้ น่าจะเป็นอะไรใช้คำว่าอะไรอ่านฟังนะ
สิ้นสุดบนอุปกรณ์นี้
คลิกคำว่าตกลง
ตกลง
แล้วก็ ออกแล้วคลิกใหม่ ออกไป พอแล้วแหละเดี๋ยวจัดการเองแสดงว่า มันนานมันก็เลยหลุด
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเองเข้ามาเลยมานั่งเลยพี่ สวัสดีครับอันนี้ทำไมไม่ได้เนาะเนี่ยเดี๋ยวนะอืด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 ได้อยู่23 67เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเพราะว่ากราฟิกมันเยอะ ไอ้ผมก็ไม่ยอมด้วยเพราะว่าไลฟ์เยอะใช่ไหมช่างแก
ครับ
วันนี้เรื่องสำคัญเลยนะครับเรื่องเป็นกระแสสังคม